สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี เอฟ ซี สุภูสุคนเนาะ เดี๋ยวบนจะให้ดูด้านนอก นะคะ ด้านนอกของหน้าต่าง วันนี้ฝนตกเด้อพี่น้องฝนตกตั้งแต่เช้าแล้วนะคะตกปรอยปรอย เห็นไหม เป็นฝนตก ตกปรอยปรอยนะคะอยู่ด้านนอก ภูเขา ภูเขาด้านนอกห้องนะคะทุกคน ไปไหนไม่ได้เช่นเคยไปไหนไม่ได้เช่นเคย ก็พูดถึงว่าก็ ไปก็ว่าไปอยู่แล้วล่ะพี่น้องก็บ่ได้ไปอยู่แล้วล่ะเนาะ ก็เลย ถ่ายบรรยากาศด้านนอกให้ดู เออไม่ได้กินยาตัวนี้เพราะท่านได้กินยา แต่ว่ายากะ กินแน่ก็ได้บ่กินก็ได้ดอกพี่น้องเพราะว่ามัน มันเรียบร้อยแล้ว มันก็บ่ได้มีหยังอักเสบนะมันก็เขียวๆแน่ นะคะก็ยังมีความช้ำเขียวๆอยู่บ้างแต่ แต่ตาก็ถือว่ายุบลงลงเยอะแล้วเนาะ ถือว่ายุบลงหลายแล้วมีสั่นตาแล้วพี่น้อง มีสันตาแล้วทำจิกตาสวยตักจิกตาหวานได้แล้วนะคะ ได้อยู่เออ อุ้ยห้าสิบ แปดแล้วจะหกสิบอยู่แล้วอะไรมากมายกับชีวิตอืม หลายคนบอกบอก บอกยี่บนเนาะ เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดไปโหลดยายที่ทำให้เรามีความสุขจะทำอะไรก็ทำไปเถอะยาย ที่ทำให้เรามีความสุข ยายบนทับแปลงแล้วหมดนี้แต่ว่า เขายังไม่ให้เราแต่งหน้านะคะทุกคนเขายังไม่ให้แต่งหน้าแต่งตาเด้อตาหน้านี่ก็คือเราก็ทาครีมบางๆได้นะคะบริเวณอย่างนี้เนาะแต่ว่า ตาเตอเขายังไม่เห็นนะคะเพราะว่ามันยังโดนน้ำไม่ได้อีกสองวัน เพราะว่าเพิ่งจะไปดึงไหมออกไง ไปดึงไหมออกมันก็เฮ็ดให้แบบ มันหูมีมีหูมีหูเออมีรูมีรูได้อยู่ นั่นแหละ คลิปที่แล้วเมื่อเช้านี้บนบอกสู้ฟังเนาะ คลิปเมื่อเช้าที่ยายบนบอกสู้ฟังว่า เออได้คุยกับพญายเต๋อเดี๋ยว ต่อไปก็จะไปยังไงทำยังไงต่อ โอ้ยายบนก็เลยมาพิจารณาเบิ่งคือทุกคนบอกแล้วว่า อยู่ตัวเลยยายอยู่ต่อเลยยายอยู่คอย take care พ่อใหญ่เลยยาย ยายบนก็ ยังเที่ยวบ่เบิดนั่นเด้พี่น้อง เออ ก็สิเที่ยวหาถ่ายคลิปถ่ายคลิปหาไปหาเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมฝูงแม่นบ่ก็สิไปหาถ่ายน้ำมูนี่ล่ะ แล้วก็สิเล่นๆไป คันพญนั่นมากอะ พูดถึงว่าถ้าเรามาน่ะ เจ๊บนน่ะได้อยู่กับแกชัวร์นั่นแหละ บางคนว่า ส่วนมากฝรั่งจะไม่เอา จะไม่กลับไปหาคนเก่าเป็นได้แค่เพื่อน ยายบนกับตาเตอร์ไม่ได้ ยายบนไม่ได้คิดว่าจะเอาเราเด้อพี่น้องเด้อ บอกกันแบบตรงๆเลย ยายบนไม่ได้คิดว่าจะไปฝากผีฝากไข้กับตาเตอร์นะคะ ถ้ายายบนคิดว่าจะฝากฝีฝากฝีฝากไข่กับเราน่ะ ยายบนบ่ทิ้งเราตั้งแต่ รอบแรกแล้วนะคะจะบ่ทิ้งเราตลอดแรกแล้ว แต่ดูแล้วมันไม่ใช่คือเราเป็นได้แค่เพื่อน เป็นได้แค่เพื่อนกินเพื่อนคุยเพื่อนเที่ยวอืม ไม่ได้เป็นแบบเพื่อนคู่ชีวิตไม่ได้เป็นคู่ชีวิตนะทุกคน ยายบนก็เลยไปเจอตาบิวน่ะยายบนก็เลยเลือกเอาตาบิวซึ่งตาบิวเขาเป็นคนที่สุขุมกว่า ไม่ไม่เที่ยวไม่ชอบดื่มเราดื่มอยู่แต่เราดื่มเบียร์ไหมดื่มแบบมีโลกมีโลกเป็นส่วนตัวสูงไหมเราจะบอกใครแบบวุ่นวายอีหยังกับไผมากมาย เราก็สิไปนั่งกินเบียร์อยู่บาร์เบิงบอลเบิงหยังแล้วเราก็เข้าบ้านจังซี่แล้วก็มาเฮ็ดงานของเราแต่ตาเตอร์นี่เขาเป็นคนที่ อ่า ชอบเพื่อนชอบดื่ม เพื่อนอยู่ไหนไกลปานใดกัน ดันด้นไปหากัน แต่พยายบิวแล้วว่ามันแบบนั้นมันคนละสไตล์ ซึ่งเราอยู่อยู่ด้วยแล้วเราเราเรารู้สึกว่ามันมัน มันโอเคกว่ากันยายบนถึงได้เลือกเอาตาบิวตอนนั้นแม่นบ่เราก็เลยเกิดความเลือดตูน เกิดความรักเกิดความอีตูน โดยที่เราไม่ได้ มีมีมีเพศสัมพันธ์กันแบบผัวเมียทั่วไปแต่ก็อยู่ดูแลกันเหมือนผัวเมียทั่วไปนะนะ ก็จนว่าเราตายแล้วนะยายบนก็ก็ยังได้กลับมาหา พ่อใหญ่พ่อใหญ่เตอร์คนเก่าอีกนะ ก็กลับมาก็วนเวียนอยู่สิล่ะพี่น้องแต่ถามมาถ้ายายบนจะ เอาแกแบบเป็นกิจจลักษณะเลยอ่ะ แกก็เอาไปไม่ได้พี่น้องแล้วก็เอาไปบ่ได้ ซึ่ง เอิ่นว่าจะไหนเฮาสิเฮาก็สิไปอยู่บ่พี่น้องเพราะว่า เมียเราก็มีอยู่เราก็ไปนอนเมียเราก็ไปนอนอยู่โรงพยาบาลเอาสิบกว่าปี <laughs> พี่น้องเฮาก็รู้อยู่แล้วเรามาเราก็เอารูปเมียรูปหยังให้เบิ่งเบิดแล้วก็เปิดเผยทุกอย่าง เวลาเวลาฉันมา เวลาฉันมาอยู่กับมาอยู่เป็นเพื่อนฉันเออไปกินไปเที่ยวไป take care กับฉัน เวลาฉันกลับบ้านอยู่ก็กลับไปกลับไปบ้านอยู่แต่ช่วงระยะเวลาที่ยายบนกลับไปบ้านเขาไม่ได้ส่งเสียไงเออเขาต้องเฮ็ดงานเขาต้องหากินเองนั่นไงเขาถึงต้องเลือกคนอื่น แล้วทำไมเขาถึงไม่ส่งเสียอันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวเพราะว่าเขาก็รู้ว่า ผู้หญิงไทยถ้าอยู่ป่าตองเนี่ยเวลาเขากลับประเทศก็ต้องหาคนใหม่ คือคือแบบ แบบเหมือนเขาก็จะ ว่าผู้หญิงไทยเนี่ยเป็น เออเอิ้นจังไดล่ะฮะ พวกเด็กบาเด็กหยังสินะหาเพื่อเลือกไปเลยหาเงินน่ะแม่พี่น้องเรายังบอกเลยแล้วยังหูจักสโลแกนเลยว่า Have money have lady no money no lady no happy <laughs> สโลแกนของเราเยเตอร์เห็นว่าสันบอกเป็นนะอืม ถ้าบ่มีเงินนี่ no ไม่มี lady ไม่มีความสุข no happy แต่ถ้ามีเงินน่ะ มี lady มี lady มีมีมีความสุข happy แล้วอะ เรายังมีสโลแกนของเรานะ เรามาดูเรามาดูเราก็เลยรู้จักทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องพ่อใหญ่เตอร์ ฮะล่ะบัดนี้ เป็นหยังยายบลยายบลจะจะต้องกลับไปหาเราก็คือเหมือนกับว่าในช่วงที่เราว่าง ในช่วงที่เราโสด เราสามารถไปหาแกได้แต่ถามมาลิตูนแล้วบอกกับลิตูนแต่ว่าเราก็บ่ได้ว่า อ่า เธอ ฉันบ่มีเธอเธอบ่มาหาฉันฉันบ่เอาคนอื่นไม่ใช่ แล้วก็เอาคนอื่นคือกันอืม คือแกอยู่คนเดียวไม่ได้นะทุกคน เราอยู่คนเดียวบ่ได้ เราจะต้องหาเพื่อน หาเพื่อนหญิงมาอยู่ด้วยจังสีนา เออแต่จะให้แกเอาใครเป็นตัวเป็นตน แต่งแปลงเอาไปนั่งเอาไปไม่ได้ เราก็เอา เออเราบ่เอา จนจนมาปีนั่นที่ว่าจะเอายายบนไปน่ะพากันไปอั่นฮอดไอ้ กงสุลไปถามเขาว่า เอ่อต้องเฮ็ดแบบใดจังสิเอาผู้หญิงผู้นี้ไปได้น่ะแล้วอุตส่าห์ไปฮอดกงสุลพุ่นเด้พี่น้องกงสุลในภูเก็ตพุ่นน่ะพากันไป อันลูกพี่นั่นพาไปไปสอบถาม เขาก็แนะนำโน่นนี่นั่น เอาล่ะเราว่าสิเอายายบนไปเที่ยวน่ะ พอดีบอกบ่อยากไปแม่นบ่พอดีบอกมีเป้าหมายใหม่ก็คือพ่อใหญ่ศรีวิดินพ่อใหญ่รู้นี่หั่นล่ะ คือมันหลายตัวเลือกอยู่ยายบลก็เลยบ่ไป เราเป็นหยังคือสิกลับไปหาเรา เราสามารถกลับไปได้แล้วเราก็เอายายบนขึ้นคือเก่าเอาแบบใดบ่แม่นว่าเอา อันนั้นเด้บางคนก็ว่าตกลงปลงใจ คุยกันเรื่องจดทะเบียนไปอยู่น้ำเล่าโหลดเปียงไหลย้ายดูแลเล่าโหลดเปียง บ่ ยายบนบอกเลยว่าบ่ ยายบนบ่อยากใส่ชีวิตอยู่แบบว่า อยู่กับผู้เฒ่าไปจนตายไหมพี่น้องย่างขี้ไล่ก็เออเฒ่า balance กันจักหน่อย นี่จังพ่อใหญ่ไหมนี่เราก็แค่หกสิบสี่มันบ่ยายบนก็หกห้าสิบแปดจังสี่ก็สี่ก็บ่ห่างกันปานใดแต่อันนั้นผู้หนึ่งสิหกสิบผู้หนึ่งเจ็ดสิบแปดสิบขึ้นไปแล้วมันเกินน่ะแม่พี่น้อง เฮาก็บ่อยากสูญเสียถ้าเฮาไปอยู่ดูแลแล้วมันก็เหมือนกับว่ามันผูกพันได้มันก็อีตูนกันแม่นบ่ถ้าเกิดเขาตายเขาหยังเฮาก็สิเสียอกเสียใจแต่จังในกรณีของพ่อใหญ่เตอร์เนี่ยเอา สิบอกเลยว่า หนึ่ง เฮาก็บ่รู้คือกันว่า ลูกเต้าเขาเป็นแบบใดเขาให้พ่อเขาเอาผู้หญิงไปเนี่ยเขาจะให้อยู่ในฐานะหยังจังฟังฟังดูแล้วเหมือนเที่ยวก่อนที่ลูกเขาคุยกันเขาก็ว่าถ้าอยู่มาอยู่กับพ่อฉันได้โอเคอยู่อยากได้เท่าใดอยู่ก็ได้ แต่เขาบ่ได้เว้าเรื่องว่าจะต้องจดทะเบียนต้องดูแลจนพ่อฉันตายแล้วจะทำพินัยกรรมพินัยกรรมมันไม่ได้คุยกันถึงขนาดนั้นแล้วยายบลก็ไม่ได้ต้องการจะไปขนาดนั้นไงทุกคน ฮั่นล่ะเออก็เลยคุยกับคุณว่าเออพูดพูดกับมันไปเถอะมันไปแล้วก็มีคนใหม่ที่ดีกว่าที่ใช่กว่าเราก็ต้องเอาคนใหม่เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีกว่าสำหรับเราแต่เตอร์ก็เอาไว้เอาไว้ เป็นเคสสุดท้าย เป็นตัวเลือกสุดท้ายนะ <laughs> ประคุณก็บอกสิเนาะเออตอนนั้นกับมันก็มีหลายคนแล้วก็พอยังรู้นี่แล้วก็มาแบบแรงเส้งทางโค้งสินะพี่น้องก็เลยเลือก แล้ววันนี้ณตอนนี้นะ เขากลับขึ้นไปหลายคนก็ว่า กลับไป take care เราซะยาย ข่อยว่าพ่อใหญ่นี่ล่ะ อ่าคือสิแมน บ่บ่บ่เอาบ่แมน <laughs> บ่แมนไอ้บนก็ยังอย่างนั้นแต่บางคนก็บอกว่าบางคนก็บอกว่าอ่าคนเก่าไม่ต้องแล้วลองเอาคนลองรอคนใหม่ดีไหมรอนะคะยายบลจะรอคนใหม่น่ะล่ะถึงจะว่าใช่คนที่โฟกัสอยู่ตอนนี้ก็ก็ต้องเป็นคนใหม่ไปเรื่อยๆอย่างสินะพี่น้องยายบลจะคงจะไม่ คงจะว่ารับภาระที่ว่าต้อง ไปออสเตรียกับแกแล้วก็ไป ไปดูแลแกนะบ่บ่บ่ไปพี่น้องไม่บนบ่เอา บนบ่ไปยายบลเออถ้าถ้ายังบ่มีไผเป็นตัวเป็นตนยายบลก็จะคอยคอย take care แกอยู่เมืองไทยดีกว่านะคะจะคอยดูแล take care แกอยู่เมืองไทยดีกว่า จะไม่ไปนะคะแล้ว มันก็เหมือนว่า จักสิว่าอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันก็มีตัวตัวเลือกให้เราได้เลือกอยู่เรื่อยๆถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกคนที่ใช่ล่ะมันจะไม่ดีกว่าไหมแต่คนนี้ก็คือ อ่าผู้ใดก็ว่าหูใจกันแล้วก็ไปน้ำเล้าโหลดเปียงไหลย้ายเอาเล้าโหลดเปียงไหลย้าย ยายบนว่ามันมันไม่ใช่ยายบนบ่ได้มักนะคะบ่ได้มักแต่ว่าก็ ถามว่าสงสารสงสารนะคะคำว่าสงสารกับความรักมันไม่มันไม่ได้มันไม่ได้ใช่ความรู้สึกตัวเดียวกันนะทุกคนต้องแยกนะนะคะสงสารกับรักมันไม่ได้ใช่ตัวเดียวกันนั่นแหละยายบนต้องการความรักที่ที่แท้จริงอยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะคะทุกคนแบบนั้นนะคะไม่ไม่ใช่ว่า ไปดูแลกัน อ่าแล้วก็ตกลงปลงใจไปอยู่น้ำกันมันมันมันบ่แม่นแบบนั้นเด้เออโอ้ยระวังฝนตกแห้งแห้งด้านนอกฝนตก บางมื้อเช้ายายบนลืมปิดหน้าต่างมันสาดเข้ามาที่บนเด็ไปหาสิมันเปียกพี่น้อง นี่แล้วมาอยู่ป่าตองนี่ต้องทำใจในในในการใส่ใส่รถใส่ถนนแล้วก็ใส่ อ่า เวลาสภาพอากาศเด้พี่น้องนึกจากตกมันก็ตกได้ป่าตองมันบ่ได้คือบ่อนอื่นเด้แต่เฮาก็ต้องเบิ่งพยากรณ์อากาศตลอดมันจะขึ้นพยากรณ์อากาศเขตกระทู้อำเภอกระทู้มีฝนในเวลากี่โมงอ่าฝนฟ้าพยากรณ์อากาศสิเป็นอย่างไรเฮาต้องเช็คเบิ่งทุกมื้อเช็คเบิ่งทุกเวลานะเพราะว่ามันมันมันสามารถ แดดแอมแซมอยู่บดข้าวเดียวบึ้มบึ้มมาโหลดยายบนหูจักเพราะว่ายายบนอยู่นี่โดนหูจักสภาพอากาศแถวภาคใต้ดีนะคะเอาแน่นอนนี่อย่างกับมันว่าได้ พ่อใหญ่ว่าอัน พ่อใหญ่อันเราสิไปเฮ็ดงานเราโทรมาก็เลย ก็เลยกลับกล้องให้ลงว่าเบิ่งข้างนอกเบิ่งข้างนอกของฉันติล่ะ ฝนตกก็เลยว่าจั่งซี้แล้วเราว่าแล้ว you สิออกไปไสบ่ก็เลยว่าฉันบ่ออกไปไสดอกฉันออกไปบ่ได้ฉันย้านมันเปียก <laughs> แล้วเลยว่าเออ you ก็กางร่มไปว่าซั่น you have umbrella ว่าซั่นว่าแล้วถามว่า you มีร่มบ่ซั่นน่ะ บ่ฉันบ่มีดอกฉันบ่ได้ซื้อถึงมีฉันก็บ่ออกไปดอกฉันย้านมันเปียกฉันย้านตาฉันเปียกก็เลยว่าจั่งซี้ นั่นล่ะ แล้วก็ไปเฮ็ดงานแหละพ่อใหญ่ก็ได้พุ่นล่ะมื้อแลงคราวแลงพุ่นล่ะ เลิกงานมาห้าโมงห้าโมงแล้วฮู้บ่พี่น้องห้าโมงแล้ว เที่ยงคืนตีหนึ่งเฮาพุ่นอืมนั่นแหละจั่งสิได้คุยกันใหม่อีก เพราะว่าเราเราโทรคุยกับยายบทว่าสิบเอ็ดโมงเฮานี่แม่นบ่สิบเอ็ดโมงสิเที่ยงเฮานี่ เราลุกแล้วเรากินกาแฟเราเตรียมตัวใส่เสื้อผ้าไปเฮ็ดงาน คุยกันแล้ว มื้อนี้พ่อใหญ่เต๋อบ่ทันโทรมามื้อนี้โทรคุยกันแต่เมื่อคืนนี่ แล้วพ่อใหญ่ทางสวีเดน อันนั้นก็เป็นตาเลตูนนี่พี่น้องอันนั้นก็เป็นตาเลตูนอยู่ เจ็ดสิบเอ็ดปีนั่น อันนั้นอยากได้คนแต่งงานอืมอยากได้คนอยู่นำอยากได้คนแต่งงานอีหลีอันนั้น แต่ว่าไผล่ะ ไผล่ะสิไปอยู่ <laughs> ไอ้บนเราถามแล้วว่า ไอ้บนถามแล้วว่าตั้งแต่อยู่เลิกกันกับเมียมานี่ อ่าอยู่มีผู้หญิงไทยไปมีผู้หญิงไทยจะเถื่อบ่เวลามาเที่ยวไทยแล้วบ่บ่ ฉันบ่ได้มีผู้ใดแต่ว่า ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันอยากมีอยากมีเมียอยากมีเมียดูแลอยากมีเมียอยู่นำมันว่าฉันเฒ่าแล้ว ยี่สิบสองปีที่เลิกกับเมียมันว่าบ่ได้มีผู้ใดมันว่า แต่ฉันมาเที่ยวไทยทุกปี ฉันไปทุกจังหวัดเลยฉันไปทุกบ่อนเชียงใหม่ฉันก็ไป อัน อิหยังก็ไอ้ โคราชฉันก็เคยไป อันแถวอ่าอิหยังล่ะเพิ่นว่าอัน ทะเลนี่เพิ่นไปเบิดหัวหินพัทยาชะอำอิหยังเพิ่นไปเบิด เพราะว่าเรามาทุกปีแม่นบ่แต่อยู่นี่ก็คือ ลูกกับเมียเราอยู่นี่อยู่ถลาง อยู่ถลาง พ่อใหญ่คิด พ่อใหญ่คิดอ่าสวีเดนสต็อกโฮล์ม อันนั้นเจ็ดสิบเอ็ดปีอยากได้อยากได้เมีย เพิ่นเลยว่าเพิ่นเว้ากับยายบนว่าถ้าอยู่แต่งงานกับฉัน อัน ฉันมีเงินเก็บอยู่สี่ล้าน ฉันก็จะไปซื้อบ้านจากหลังหนึ่งอยู่กับยู <laughs> พี่น้องเอ้ยยายบนก็เลยยายบนก็เว้ายายบนก็เว้าหยอกเกมเกมอันจริงเนาะอันอยู่ยังจะแต่งอยู่บ่เอออยู่ยังอัน มี power อยู่ have power อยู่อยู่ยังบุ่มบุ่มได้อยู่อยู่ <laughs> แล้วก็ว่าแล้วก็ว่าฉันก็บ่แน่ใจคือกันฉันอาจจะฉันอาจจะ ได้อยู่อีหยังประมาณนี้แล้วว่าโอ้ยเราอยู่บ่ก็ทั้งเว้าทั้งหัวเนาะเว้าหยอกเรานะเนาะเว้าหยอกพ่อใหญ่คิด แล้วก็แต่ว่าฉัน enjoy ฉันเพลิดเพลินฉัน happy เวลาคุยกับ you แล้วว่า you อั่น you คุยตลกดี you คุยเพลิดเพลินแล้วว่าเราเลยมักยายบลแล้วว่ายายบลบ่เป็นคนซีเรียสบ่แม่นบ่ซีเรียสแต่ยายบลก็ซีเรียสพี่น้องซีเรียสในการที่ว่ากูสิเอากับผู้ใดผู้ใดสิเอากูแต่ว่าผู้สิเอากูกูคือบ่อยากเอาจังซี้กูคือบ่มักจังซี้นะเออก็แต่ว่าเวลาคุยกับเรายายบลก็อยากให้เราแบบว่า อั่น ให้เราอั่น enjoy ให้เรา happy จังซี้นะพี่น้องเขาบ่อยากให้เรา เราเป็นเราเป็นโรคอันนั้นเด้เราเป็นโรคสะเก็ดเงินพร้อมเด้พ่อใหญ่นี่แต่ผิวพรรณเราแต่ผิวพรรณเราบ่ได้เป็นดอกเป็นดวงเป็นหยังผิวเราก็ธรรมดาแล้วก็เราสิมียาฉีดยากินของเรา อืมแต่ว่าโรคอย่างอื่นเราบ่เป็นแล้วว่าฉันเป็นฉันเป็นอ่าสะเก็ดเงินฉันต้องออกกำลังกายฉันต้องฉีดยาฉันต้องดูแลเจ้าของพะนะ เออมันเอาเราฉีดยาเพิ่นเอาให้ยายบุญเบิ่งวิดีโอคอลให้ยายบุญเบิ่ง โอ้ยเนาะแต่ละคนก็ได้จ้าก็คนจะเป็นผู้จังใดจังสิเข้ามาในชีวิตถามมาจะไม่จะไม่ล้มเลิกความคิดที่จะหาแฟนฝรั่งหาผัวฝรั่งบ่บ่ <laughs> ยายบลบอกว่าบ่ยายบลสิหาไปเรื่อยๆหาจนกว่ายายบลจะได้ หาจนกว่าจะถูกคนที่ใช่อืมก็หาเท่าๆนี่ล่ะรุ่นเดียวกันนี่ล่ะอืม ห้าสิบ up หกสิบ up นี่ล่ะยายบลก็สิหาหกสิบ up นี่ล่ะพี่น้อง บ่เอาดอกอัน หนุ่มๆแน่นๆเขาก็บ่มาเอาเฮาดอก เอามาเฮ็ดหยังเขาก็บ่เอาเฮาดอกเขาก็สิเอาไปเฮ็ดหยังคือกันล่ะนั่นแหละพี่น้อง อันนี้แล้วบทมีแผนหลายๆอย่างอยู่ในใจกับน้องที่อยู่เยอรมัน แผนแบบใดเดี๋ยวผมสิบอกสู่ฟังดอกพี่น้องเดี๋ยวผมสิบอกสู่ฟังดอกว่า ถ้ามันเป็นไปได้นู่นนี่นั่นนะก็คือบอกกันแล้วถ้าเขาเฮ็ดได้คือเขาเว้าหรือว่า อ่ามันเป็นไปตามแผนเนาะพี่น้อง ก็ยายบลก็อาจจะไปข้างหน้าเดินหน้าต่อเดินสายออกนอกประเทศพุ่นโอ้จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย เอ้ยนั่งเบิ่งฝนพุ่น นั่งดูฝนด้านนอก นะคะพี่น้อง ฝนตกฝนตกฝนตก ขาวอากลากอยู่อันนี้ต้นมะพร้าวอยู่ติดหน้าต่างนี่ดอก เอาสำนีล่ะพี่น้องมาเว้ามาจา มาพาเว้าพาจา <laughs> อยู่ในห้องก็จักสิไปไสเนาะพี่น้อง อ่ะน้องสั้นละตามนั้นเลยนะคะบ๊ายบาย